สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ มาพบกับ Random นะคะ วันนี้จะทำในหัวข้อ Negative นิดนึงนะ ก็ลองดูว่าไพ่จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ดูเพื่อความหรรษาก็พอนะคะ ไม่ต้องอินว่าเป็นของคุณนะ หัวข้อ topic วันนี้ก็คือ คนรอบตัวคุณซุบซิบนินทา คุณว่าอย่างไร คนรอบตัวคุณซุบซิบนินทาคุณว่าอย่างไรอ่ะมาดูนะคะว่าพลังงานนี้จะเป็นของใครกันนะคะ รับไปแต่สิ่งดีๆนะคะ ถ้าเขานินทาคุณในด้านดีก็รับไป นะคะ ถ้าเขานินทาคุณในด้านไม่ดี ก็ถือว่าไม่ใช่ของเรานะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ขอ หมอทำสมาธิแป๊บหนึ่งนะคะ นึกถึงตัวเองนะคะ ส่งจิตส่งใจมาที่ไพ่นะคะ มาเราไปเริ่มกันเลย ว้าว เก้าไม้ เขาบอกว่าคุณมีภาระ หน้าที่เยอะนะคะ Nine of Wands นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีภาระ มี หน้าที่รับผิดชอบเยอะนะคะ อาจจะมีภาระหนี้สิน อาจจะมีค่าใช้จ่าย มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ อาจจะเป็นเรื่องการงาน อาจจะเป็นเรื่องการเงินนะคะ ได้หมดเนาะ นี่นะ หมอจะอ่านตามหน้าไพ่นะคะ เราจะไม่มีการเฟกนะ ไพ่ออกมายังไงก็ต้องบอกอย่างนั้น8ไม้กับหัว reverse Six of Wands reverse อ่าฮะ10ถ้วย reverse โอ้โห7ถ้วยSeven of Swords reverse High Priestess Upright The Magician Reverse The Star โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ มีทั้งดีแล้วก็ น่าจะโอเคนะ โดยรวมนะคะ ภาพรวม โอเค เอา3ใบ 3ใบถัดมาก่อนนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ย แปดไม้แปดไม้มัน reverse นะคะ กลับหัว ก็แปลว่าเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบ สุงสิงกับผู้คน อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบเม้ามอย ไม่ชอบนินทา ไม่ชอบเข้ากลุ่มสมาคม ที่เม้ามอย พูดถึงพูดมากหรืออะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยช่างพูดช่างเจรจา ก็ได้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะปลีกวิเวก ไม่สุงสิงกับเพื่อน ไม่ connect กับเพื่อน ในสื่อต่างๆ ก็เป็นไปได้นะคะ ด้วยคุณอาจจะเหมือนใบแรกก็คือมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมายนะ หกไม้ reverse Six of Wands เขามองว่าคุณอาจจะยังไม่ถึงจุดที่ประสบความสำเร็จในชีวิต นะคะ ยังไม่มีความมั่นคงทางด้านการงาน หรือเขากำลังมองว่าคุณกำลังหาทางออก ให้กับการงาน อยู่โดยการใช้ความคิดอย่างมาก แต่มันยังไปไม่ถึง มันยังไม่ถึงเป้าที่คุณตั้งไว้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ไม่อยากมีครอบครัวนะคะ Ten of Cups Reverse เป็นคนที่รักอิสระก็ได้ อาจจะเป็นคนที่ยังไม่พร้อม เพราะว่าคุณอาจจะคิดว่าตัวคุณนะยังไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงิน มันยังมีครอบครัวไม่ได้นะคะ คุณอาจจะคิดแบบนี้ ไม่จำเป็นว่าคุณจะอยู่ในสถานะคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าเป็นคนโสดจริง ๆ หรือผ่านการแต่งงานหย่าร้างมาแล้วโสดก็ได้นะคะ ได้หมดนะ คือถือว่าเป็นคนที่ไม่มีครอบครัวเข้ามาดูคลิปนี้อ่ะได้นะ หรืออาจจะมีครอบครัวแล้วเข้ามาดูก็ได้ว่าคนอื่นซุบซิบนินทาเรื่องเราว่ายังไงนะหรือว่าเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยยึดติดกับครอบครัวก็ได้ หรือว่าไม่ค่อย ครอบครัวอาจจะขาดความรักความอบอุ่น อาจจะไม่ได้รักกันอบอุ่นจี้จ้าอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ อาจจะต่างคนต่าง